ตรงนี้นะคะ ขีดนี้ถึงนี้คือ2นิ้วเจี๊ยบวัดให้แล้วจากไม้บรรทัดเมื่อกี้ แต่มาถึงจุดนี้นะคะ จุดนี้ จะเป็น3นิ้วก็คือจะปิดช่วงขาวตรงนี้ นะคะ กว้างมาถึงด้านข้างนี้นะคะ หมดเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็สักเป็นไรผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะขอเอามือออกก่อนตอนนี้บังแสงไว้เนาะ เดี๋ยวพอเอามือออกจะเห็นแสงลงตรงนี้นะคะ เป็นแสงที่มาจากหลอดไฟนะคะ แล้วก็ช่างเจี๊ยบจะปิดไว้ลูกปิดแสงฝั่งนู้นไว้ ข้างนู้นก็จะมีแสงเหมือนกันนะคะ ช่างเจี๊ยบให้ลูกบังแสงให้อยู่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ถ้าไม่มีแสงก็คือเห็นชัดๆเลยว่า เหมือนเป็นไรผมเลยนะคะ เยอะไปหมดเลยก็คือ มองแทบไม่เห็น ส่วนที่เป็นหนังศีรษะตอนแรกที่เยอะๆตรงนี้นะคะ ขาวๆหายไปหมดแล้วเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ เห็นเป็นไรผมนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ซ้อนอยู่กับผมจริงก็คือวันนี้ลูกค้าทำทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะช่างเจี๊ยบด้านหน้าเก็บไปเสร็จหมดแล้ว ข้างในก็คือหนังศีรษะที่มีขาวๆก็คือหายไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเห็นเป็น ผมนะคะ เดี๋ยวลดบังแสงแป๊บนึงนะคะ โอเค ให้มันแบบว่า ก่อนนะคะ ตรงนั้นเลยค่ะ โอเค นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเห็นถ้าแสงไม่ลงก็คือเห็นเป็นดำสนิทอย่างนี้เลย ส่วนศีรษะของลูกค้านะคะ ด้านนี้ก็มีแสงช่างเจี๊ยบบังแสง ส่วนศีรษะของลูกค้านะคะ ความแดงคือแทบไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าคนนี้ก็คือหนังศีรษะแบบความแดงน้อยมากๆครับ จึงเห็นดำสนิทตั้งแต่ครั้งแรกเลย เดี๋ยวพอหายแดงอะค่ะ หายระบมหรือว่าหายทุกอย่างอะค่ะ ภายใน4วัน ลูกค้าจะมีดำมากกว่านี้ชัดมากๆเลยนะคะ ลองดูใกล้ๆนะคะ ขวัญนะคะ ช่างเจี๊ยบวนตามขวัญ แล้วก็ไม่ต้องกลัว เปลี่ยนทรงผมได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามองมาจากด้านหลังแล้วจะเห็นโบโบไหมอะไรไหมนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ